แล้วแพทย์นิติเวชไปไหนอะ ทำงานก็ต้องแข่งกับเวลา ไม่งั้นต้องรอแพทย์อีกเหรอวะ
ห้ามแตะต้องศพ
นี่คุณ ฉันเนี่ยไม่แตะต้องศพหรือว่าทำอะไรศพก่อนที่แพทย์นิติเวชอย่างคุณจะมาอยู่แล้ว ว่าแต่คุณหมอเหอะ แต่งหน้าเต็มมาขนาดเนี้ย เพิ่งไปเดทกับแฟนมาเหรอ ก็เลยมาช้า ให้โรงพยาบาลเขาส่งคนที่พร้อมทำงานมาก่อนไม่ดีกว่าเหรอ
ก็ ถ้าแพทย์นิติเวชมีเยอะเยอะแยะเหมือนตำรวจเนี่ย ก็คงจะมีแพทย์ที่มาถึงสถานที่เกิดเหตุได้ก่อนฉันค่ะอ๋อ อีกอย่าง ฉันยังไม่มีแฟน
อ้าว ยังไงหมอ
แพ็คส่งนิติเวชได้เลยค่ะ